มนุษย์กำลังทำอะไรบนโลกกันแน่ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า โดยแดเนียล สครันตัน สวัสดีเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เราชื่นชมมนุษยชาติมาเป็นเวลานานไม่ใช่แค่เพราะความก้าวหน้าของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความท้าทายมากมายที่คุณต้องเผชิญด้วยการลดการสั่นสะเทือนของคุณให้อยู่ในระดับที่คุณต้องสามารถดำรงอยู่ได้ในความเป็นจริงนั้น เป็นสิ่งที่พวกคุณทุกคนจำเป็นต้องยอมรับเกี่ยวกับตัวเองเพราะคุณตัดสินใจออกไปเป็นแนวหน้าของการสร้างสรรค์ซึ่งงานส่วนใหญ่กำลังทำเพื่อกาแล็กซี่และจักรวาลทั้งหมดดังนั้นคุณอาจมองไปรอบๆแล้วเห็นสงครามความรุนแรงความคลั่งไคล้และมลพิษในสภาพแวดล้อมของคุณและคิดว่าคุณไม่ได้ทำได้ดีนักในฐานะกลุ่ม และคุณอาจสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีใครสนใจมนุษยชาติเลย แต่เป็นเพราะคุณตัดสินใจที่จะเกิดมาในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณจึงพิเศษมากและคุณได้รับการเคารพนับถือทั่วทั้งจักรวาลนอกจากนี้คุณยังมีข้อได้เปรียบเพิ่มเติมคือมีอุปสรรคมากมายจนคุณต้องสร้างสรรค์ให้มากขึ้นคุณมีปัญหาที่ต้องคิดหาทางแก้ไขอยู่ตลอดเวลาซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็จะนำไปสู่ทางออกจนได้ คุณคือสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดในจักรวาลและนั่นเป็นเรื่องจริงเพราะความจำเป็นที่เป็นแม่แบบของการประดิษฐ์คิดค้นเป็นส่วนสำคัญในประสบการณ์ของคุณที่นั่นและคุณทุกคนต่างก็ทำสิ่งนี้ในชีวิตของคุณเองแม้ว่าสิ่งประดิษฐ์ของคุณจะไม่ทำให้คุณมีชื่อเสียงหรือเงินทองก็ตามคุณยังคงต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในบางช่วงของชีวิตเพื่อจัดการกับปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และความคิดสร้างสรรค์ไม่ควรถูกประเมินค่าต่ำเกินไปโดยพวกคุณเพราะมันช่วยสร้างความเป็นจริงใหม่ๆให้จักรวาลของเรา และนั่นคือส่วนสำคัญอย่างยิ่งของความสำคัญของคุณตอนนี้เราต้องการชมเชยคุณสำหรับความก้าวหน้าที่คุณได้ทำบนโลกนี้ด้วยเพราะเมื่อใดก็ตามที่มีปัญหาเกิดขึ้น จะส่งผลกระทบทำให้ประชากรกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเกิดความเห็นอกเห็นใจกันขึ้นมามีความเมตตากรุณาต่อกันจะช่วยเพิ่มระดับการสั่นสะเทือนของจิตสำนึกส่วนรวมของคุณคุณสามารถมองหาวิธีที่จะรู้สึกดีได้มีความสุขชื่นชมยินดีและรักได้เสมอ และคุณยังสามารถเข้าถึงความเมตตากรุณาการให้อภัยการยอมรับและสิ่งอื่นๆที่คุณต้องการเข้าถึงเมื่อคุณพบเจอบางสิ่งหรือใครบางคนที่ต้องการสิ่งเหล่านี้ และสิ่งที่ผู้คนค้นพบด้วยตัวเองตลอดประสบการณ์ชีวิตบนโลกนี้ก็คือการตัดสินไม่ใช่สิ่งที่ดีนักแต่การยอมรับความเมตตากรุณาการให้อภัยและความรักที่ไม่มีเงื่อนไขต่างหาก ที่จะทำให้รู้สึกดีได้เพราะตอนนี้คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางพลังงานที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเหล่านี้ความรู้สึกของการตัดสินจึงเด่นชัดออกมาเหมือนนิ้วโป้งที่เจ็บปวดและสิ่งอื่นๆที่คุณรู้สึกได้ว่าเป็นบวกเกี่ยวกับบุคคลกลุ่มบุคคลบริษัทหรือประเทศเมื่อคุณรู้สึกดีที่ได้มีสมาธิในทางบวกนั่นแสดงว่าคุณกำลังดำเนินไปตามธรรมชาติอย่างแท้จริง และเมื่อคุณดำเนินไปตามธรรมชาติธรรมชาติจะพาคุณไปให้ไกลขึ้น สูงขึ้นลึกขึ้นไปสู่จุดที่คุณต้องการไปในแบบที่รวดเร็วกว่ามากบนโลกดังนั้นหากคุณต้องการรู้สึกดีกับตัวเองเพราะคุณไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองเลยในช่วงหลังนี้หรือเกี่ยวกับบางแง่มุมในชีวิตของคุณหรือเกี่ยวกับมนุษยชาติก็เพียงแค่แสดงความยินดีกับตัวเองที่ยังคงอยู่บนโลกนี้ได้นานเท่าที่คุณสามารถอดทนต่อความรู้สึกเชิงลบพลังงานความคิดและประสบการณ์เหล่านั้นได้ ใช่แล้วไม่มีอะไรเลวร้ายเว้นแต่ว่าคนคนหนึ่งจะมองเห็นมันในแบบนั้นและยังมีทางอื่นเสมอที่จะมองหา สิ่งดีๆแต่ในขณะเดียวกันเมื่อคุณประสบกับการสูญเสียคนที่คุณรักหรือสัตว์เลี้ยงที่คุณรักไป คุณจะมีความรู้สึกที่สั่นสะเทือนน้อยลงเพราะยังเศร้าโศกเสียใจมันเป็นเรื่องปกติและเป็นธรรมชาติที่คุณจะรู้สึกแบบนั้นในตอนแรก แม้ว่าในที่สุดคุณจะสามารถไปถึงสถานที่ที่คุณไม่เพียงแต่ยอมรับวงจรของชีวิตได้เท่านั้นแต่ยังรู้สึกดีที่ได้เชื่อมโยงกับตัวตนที่คุณสูญเสียไปในโลกแห่งกายภาพด้วยแต่นั่นคือการเดินทางทั่วไปที่พวกคุณทุกคนต้องก้าวไปบนโลกซึ่งเป็นเส้นทางที่ยากที่สุดและดาวเคราะห์โลกก็เป็นสถานที่ที่ยากและท้าทายที่สุดในจักรวาลดังนั้นเราจึงชื่นชมคุณที่ยังอยู่ที่นั่นและเราขอแนะนำให้คุณชื่นชมตัวเองด้วยเช่นกันและมองว่าตัวเองนั้นเป็นปรมาจารย์อย่างแท้จริง พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ